สวัสดีครับผมกี KRC ครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียนของพี่สุนะครับซึ่งเป็นสวนทุเรียนพื้นที่ประมาณหกไร่นะครับปลูกทุเรียนประมาณร้อยกว่าต้นเท่านั้นนะครับ พี่สุเลือกใช้โดรนเกษตร DJI อากาศ T25 ระบบ RTK นะครับซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำนะครับแผนที่ RTK ให้กับพี่สุแล้วก็ทำการฉีดพ่นในรูปแบบลักษณะการฉีดพ่นระบุต้นนะครับซึ่งจะได้ประสิทธิภาพแล้วก็มีความประหยัดสูงสุดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าขั้นตอนในการทำมีอะไรบ้างครับ ขั้นตอนแรกนะครับสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือเตรียมพื้นที่ขึ้นบินครับซึ่งจุดนี้สำคัญมากนะครับพื้นที่ที่จะขึ้นบินเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่โล่งนะครับห่างจากต้นไม้นะครับหรือสิ่งกีดขวางเนี่ย ขอเลยนะครับไม่ต่ำกว่าห้าเมตรนะครับแล้วก็ทำพื้นที่ให้เป็นพื้นที่เรียบสามารถที่จะวางโดรนเกษตรแล้วก็ขึ้นลงได้อย่างปลอดภัยนะครับเราก็จะนำเป้านะครับที่เราเตรียมมาเนี่ยมาวางไว้กลางพื้นที่ขึ้นลงนะครับแล้วก็จะทำการตั้งเสา RTK เพื่อที่จะเชื่อมไปสู่ DJI Mavic สาม Enterprise ในการทำแผนที่ ตรงนี้ครับไปครับเราไปตั้งเสา RTK กันครับมามาตรงนี้ครับมาตรงนี้ พื้นที่ที่เราจะตั้งเสา RTK นะครับขอให้เป็นพื้นที่เปิดโล่งสามารถมองเห็นท้องฟ้าได้มากที่สุดนะครับ แต่ก็จะมีทริคอยู่อย่างหนึ่งครับคือเราจะตั้งให้อยู่ในเงาไม้ครับเพราะว่าอะไรถ้าเราใช้เสา RTK ทำงานเป็นระยะเวลานานและเป็นวันที่แสงแดดจัดนะครับ ตรงเนี้ยนะครับเสาเนี่ยมันเป็นพลาสติกสีดำนะครับเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับพอมันร้อนปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะทำงานต่อไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะตั้งเสาได้ ในช่วงเช้าตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นในช่วงกลางวันหรือช่วงบ่ายที่เราจะทำงานนะครับเราก็จะไปตั้งอยู่ใกล้ๆโซนของต้นไม้ที่เราไม่ได้ฉีดพ่นนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เอาตรงนี้ก่อนนะครับมา เราจะตั้งเสานะครับเริ่มจากการตั้งสามขานะครับ แล้วก็ นะครับให้มั่นคงนะครับมั่นคงทำยังไงตรงนี้จะมีลูกลอยครับนะเราก็จะทำให้ลูกลอยเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับส่วนเสาเนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ ตั้งนะครับ มีคำแนะนำคือเราจะหันไฟ แอล อี ดี แล้วก็ปุ่มพวกนี้นะครับไปทางที่เราทำงานเพื่อที่เราจะได้เห็นว่าสถานะของเสาตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะหันไปทางนู้นนะเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนู้นนะครับทำการล็อกเสาให้เรียบร้อยนะครับพอเราตั้งเสาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาใส่แบตเตอรี่กันนะครับวิธีการใส่แบตเตอรี่ก็คือนี่นี่ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับเราจะดึงลง แล้วก็ทำการเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปจะมีขั้วอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ฝานี้เป็นฝากันน้ำนะครับฝนตกเล็กน้อยนะครับทำงานได้ด้านบนตรงนี้ก็กันน้ำนะครับฝนตก สามารถอยู่ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็น ช่องของพัดลมระบายอากาศนะครับมาเรามาดูด้านนี้ครับวิธีการเปิดนะครับเสา อาร์ ที เค นะครับ จะมีปุ่มอยู่สามปุ่มครับนะครับปุ่มกลางคือปุ่ม power ครับเราก็ทำการกด ค้างนะครับจนกว่าจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ พัดลมติดแล้วนะครับตัวเสาก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับดึงพิกัดอะไรต่างๆอัตโนมัติเลยนะครับเราจะรอจนกว่า สัญญาณจะขึ้นสามเขียวนะครับคือด้านซ้ายเขียวตรงกลางเขียวและด้านขวาเป็นเขียวเช่นเดียวกันนะครับส่วนโดยเฉพาะด้านขวาเนี่ยนะครับมันจะเป็นการกระพริบตามโหมดการทำงานของเสานะครับซึ่งเราจะตั้งเสาให้เป็นโหมดห้านะครับตอนนี้มันอยู่โหมดหนึ่งนะครับกระพริบสีเขียวหนึ่งทีวิธีการเปลี่ยนโหมดก็คือกดปุ่ม M ค้างนะครับ พอเรากดปุ่ม M ค้างนะครับตรงนี้จะกระพริบเป็นสีเหลืองพอเรากดไปอีกทีนึงเนี่ยมันจะเปลี่ยนโหมดจากหนึ่งเป็นสอง แล้วก็สองเป็นสาม แล้วก็สามเป็นสี่นะครับแล้วก็เป็นห้าครับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วเราก็จะปล่อยเขาเดี๋ยวเขาก็จะรีบูตตัวเองแล้วก็เข้าสู่โหมดห้าพร้อมที่จะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับส่วนไฟตรงกลางนะครับจะบอกสถานะของดาวเทียมที่เขารับได้สีแดงคือยังไม่รับ สีเหลืองคือรับพอได้ระดับหนึ่งแต่ยังไม่พร้อมทำงาน จะต้องให้เขากระพริบเป็นสีเขียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นตามที่พูดไปเมื่อข้างต้นนะครับคือกระพริบสามเขียวถึงจะสามารถเริ่มต้นทำงานได้เดี๋ยวเรารอให้เขาสามเขียวครับมา หลังจากที่เราตั้งเสา อาร์ ที เค เรียบร้อยมีเป้าเรียบร้อยมีพื้นที่ขึ้นบินเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ DJI Mavic สาม Enterprise อาร์ ที เค มาบินขึ้นไปเพื่อที่จะเก็บทำแผนที่ครับอุปกรณ์ที่เรา จะเอามานะครับก็จะเป็นนี่ DJI Mavic สาม Enterprise นะครับตัวนี้ติดตั้ง ตัวรับพิกัด อาร์ ที เค สื่อสารกับเสา อาร์ ที เค นะครับแล้วก็ได้ภาพที่ทำงาน render ออกมาแล้วเนี่ยละเอียดระดับเซนติเมตรนะครับ ครับและโดรนนะครับที่ทำงานในระบบ อาร์ ที เค นะครับสามารถขึ้นและลงได้อย่างแม่นยำในระดับเซนติเมตรเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าโดรน Mavic สาม Enterprise นะครับที่ขึ้นในระบบ อาร์ ที เค จะลงในระบบ อาร์ ที เค ได้แม่นยำแค่ไหนโดยที่ผมจะไม่ยุ่งกับรีโมทนะครับมาเรามาดูกันครับมาละ หลายๆคนชอบมีความเชื่อว่า อุ๊ยชาร์จได้สองก้อนพร้อมกันเลยไม่ใช่ครับมันเป็นฮับ เป็นฮับหมายความว่าพอเราเสียบเข้าก้อนที่หนึ่งก้อนที่หนึ่งมันก็ชาร์จไปพอเราเสียบเข้าก้อนที่สองมันจะรอก้อนที่หนึ่งเต็มก่อน หรือก้อนที่สองมีพลังงานมากกว่าก้อนที่หนึ่งมันจะกระโดดมาชาร์จก้อนที่สองทันทีเพราะว่ามันต้องการให้มีแบตกลับไปใช้ได้เร็วที่สุดครับสมมุติว่าก้อนนี้อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ก้อนนี้อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสียบก่อนมันก็เริ่มชาร์จก้อนนี้แต่อีกหนึ่งนาทีให้หลังเราเอาก้อนนี้มาเสียบปุ๊บแล้วมันมี แปดสิบ มันจะวิ่งมาชาร์จก้อนนี้ก่อนเพื่อที่จะให้ได้พลังงานร้อยใช้เร็วที่สุด สำหรับใครที่สนใจนะครับโดรนเกษตรนะครับฉีดพ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น T ห้าสิบ หรือเหมือนในวันนี้นะครับ T ยี่สิบห้า นะครับสามารถติดต่อได้ที่ KRCSHOP นะครับโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เก้า สอง ไลน์แอดนะครับใส่แอดข้างหน้า KRCSHOP นะครับติดตามเราได้ที่ Facebook KRCSHOP YouTube KRCSHOP และ TikTok KRCSHOP สวัสดีขอบคุณครับสวัสดีครับ